นี่วันนี้ทำเป็ด ทำเป็ดอ่ะ นี่ไงกระทงเป็ด เฮ้เฮ้ กระทงเป็ด ไอ้สีเหลืองแบบเนี้ย กระทงเป็ดน่ารัก นี่อันนี้ปลาวาฬในเกต ฝีมือน้องเกตเลยปลาวาฬตัวนี้แต่ว่าโบ๊ทมาทำหางให้ไงก็เลยน่ารัก ปลาวาฬ อันนี้ปลาวาฬในโบ๊ท นี่ <laughs> มันก็น่ารักนะ นี่ตัวปลาวาฬตัวใหญ่ นี่เป็ด จระเข้อยู่นู่นจระเข้อะ ดูจระเข้เกสอะไม่สวยเลยอยู่ตรงนู้นอะแปลกๆ ท่านี้แหละ